วันพั้นแมนตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชื่อตอนว่าซุ่มโจมตี ภาพหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นภาพสุดเซ็กซี่ของฟุบุกิ เหตุการณ์ได้ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ประมุขหน้าปวกโดนโกลเด้นสเปิร์มต่อย ประมุขหน้าปวกก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก และยังสามารถลุกขึ้นมาได้ แต่ทว่าทันใดนั้นได้มีลูกบอลแสงเข้าโจมตีประมุขหน้าปลวก ซึ่งการโจมตีด้วยลูกบอลแสงแบบนี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจักรพรรดิยาจกโกลเด้นสเปิร์มได้หันไปพูดกับจักรพรรดิยาจกว่าในที่สุดไอ้ตัวไร้ประโยชน์ก็ออกโรงแล้วสินะ จักรพรรดิยาจกก็เลยตอบกลับไปว่านั่นก็เพราะว่าฉันขี้เกียจนั่งดูอยู่เฉยๆแหละนะ ทันใดนั้นประมุขหน้าปวกก็ได้ลุกขึ้นมา แล้วก็ได้พ่นกรดโจมตีใส่จักรพรรดิยาจก แต่จักรพรรดิยาจกก็ป้องกันเอาไว้ได้ด้วยลูกบอลแสง จากนั้นก็ได้ใช้ลูกบอลแสงกระหน่ำโจมตีประมุขหน้าปวกแบบไม่ยั้ง ทำให้ประมุขหน้าปวกหมดสภาพ อะตอมิกที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้คิดในใจว่ามีตัวปัญหาเพิ่มมาอีกแล้วส่วนประมุขหน้าปวกทั้งๆที่โดนโจมตีหนักขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ตาย เป็นมนุษย์ประหลาดที่อึดจริงๆ ประมุขหน้าปวกได้บอกกับโกลเด้นสเปิร์มและจักรพรรดิยาจกว่าวันนี้จะยอมถอยไปก่อน เดี๋ยวมาเอาคืนแน่นอน ระวังตัวไว้ให้ดีๆล่ะ หลังจากที่พูดจบ ประมุขหน้าปวกก็พยายามหนีเอาตัวรอด แต่โกลเด้นสเปิร์มก็ไม่คิดที่จะปล่อยประมุขหน้าปวกไป แต่จักรพรรดิยาจกก็ได้บอกกับโกลเด้นสเปิร์มว่าให้ปล่อยมันไปก่อน เพราะว่ามันยังพอมีประโยชน์ โกลเด้นสเปิร์มก็เลยยอมปล่อยประมุขหน้าปวกไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังก็ได้ จากนั้นโกลเด้นสเปิร์มก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นดาร์กชาย ซึ่งตอนนี้ดาร์กชายกำลังจิตตก เนื่องจากกล้ามเนื้อและความเงางามของร่างกายกำลังถูกละลาย โกลเด้นสเปิร์มได้ยืนแอคท่าแล้วก็ได้สมเพชดาร์กชายที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ดาร์กชายที่ได้เห็นร่างกายอันกำยำและเปล่งประกายสีทองของโกลเด้นสเปิร์มก็ทำให้ดาร์กชายตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่คิดว่าในโลกใบนี้จะมีคนที่กล้ามใหญ่และเงางามกว่าเขาจากนั้นดาร์กชายก็โดนโกลเด้นสเปิร์มต่อยจนกระเด็นกระดอนไปไกล อะตอมิก ดีไอ และหนวดสปริงที่เห็นดาร์กชายกระเด็นมาตรงหน้าก็ทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก ดาร์กชายในตอนนี้หมดสภาพในการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนประมุขหน้าปวกที่เดินหนีออกมาก็รู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมาก สักวันจะต้องกลับมาล้างแค้นให้ได้ แต่ตอนนี้ต้องหาของอร่อยกินซะก่อน และของอร่อยที่ประมุขหน้าปลวกหมายถึงก็คือซิลเวอร์แฟง ซึ่งในตอนนี้ประมุขหน้าปวกกำลังถูกจับตามองโดยแบ็กสเปิร์มสี่ตัว ทันใดนั้นก็มีบุคคลปริศนาปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของแบ็กสเปิร์ม และบุคคลปริศนาคนนั้นก็ได้ถามแบ็กสเปิร์มว่าพวกแกเป็นมนุษย์ประหลาดที่มาจากสมาคมมนุษย์ประหลาดใช่ไหม พวกแกรู้หรือเปล่าว่านักล่าฮีโร่อยู่ที่ไหน แบ็กสเปิร์มก็เลยถามกลับไปว่าแกเป็นใคร และแบ็กสเปิร์มก็ไม่ได้สนใจด้วยว่ากาโร่อยู่ที่ไหน จากนั้นแบ็กสเปิร์มทั้งสี่ตัวก็ได้เข้าโจมตีบุคคลปริศนา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือกระบองเหล็ก กระบองเหล็กได้โจมตีสวนกลับ ทำให้แบ็กสเปิร์มทั้งสี่ตัวมรณภาพในทันที โดยที่กระบองเหล็กยังไม่ได้คำตอบอะไรจากพวกมัน จากนั้นคิงที่แอบอยู่หลังก้อนหินก็ได้ออกมา กระบองเหล็กก็ได้บอกกับคิงว่าแยกกันไปดีกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมนุษย์ประหลาดหนีรอดไปได้ คิงที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับหน้าซีดไปเลย ตัดมาที่อตอมิก อี ไอ และหนวดสปริง ตอนนี้พวกเขากำลังเจอศึกหนัก เนื่องจากจักรพรรดิยาจกได้สร้างลูกบอลแสงจำนวนมากมายมหาศาล และโจมตีใส่พวกเขาอย่างกับห่าฝน แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางหลบพ้น สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องเข้าฟาดฟันกับลูกบอลแสงพวกนั้น ทั้งสามต่างใช้เทคนิคขั้นสูงของตัวเอง ถึงพวกเขาจะป้องกันได้ แต่การโจมตีก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแถมมันยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านของจีนอสและทัตสึมากิ ตอนนี้พวกเขาต้านแบ็กสเปิร์มไม่ไหวแล้ว พวกเขาในตอนนี้เป็นเพียงกระสอบทราย ตัดมาที่จักรพรรดิเด็ก ซึ่งตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ และที่เขารอดมาได้จากการโจมตีของจักรพรรดิยาจกก่อนหน้านี้ นั่นก็เพราะว่าหุ่นยนต์สุนัขของเขาเข้ามาช่วยเอาไว้ แต่ในตอนนี้จักรพรรดิเด็กติดอยู่ในซากปรักหักพังทำให้เขาออกไปไหนไม่ได้ จักรพรรดิเด็กที่ได้คิดวิเคราะห์สถานการณ์ เขาก็ได้ตัดสินใจติดต่อไปหาด็อกเตอร์โบฟอย เนื่องจากในตอนนี้จักรพรรดิเด็กกำลังจะขาดอากาศหายใจในอีกไม่กี่นาที แต่ทว่าทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น พุลีพุลีได้โผล่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้จักรพรรดิเด็กตกใจ และได้ต่อยหน้าของพุลีพุลีแต่สุดท้ายพุลีพุลีก็ได้ช่วยจักรพรรดิเด็กออกมาได้สำเร็จ ส่วนจีนอสตอนนี้กลายเป็นเศษเหล็กไปแล้ว ทัตสึมากิเองก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกัน เหล่าแบ็กสเปิร์มก็หัวเราะชอบใจที่สามารถจัดการกับฮีโร่คลาส เอส ได้ถึงสองคน แต่ทว่าทันใดนั้นก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น ซึ่งมันก็คือเสียงของคิงเอนจินที่ดังออกมาจากตัวคิงนั่นเอง และแล้วชายที่ถูกขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ได้ปรากฏตัวออกมา และได้เข้าประจันหน้ากับฝูงแบ็กสเปิร์ม และเหตุการณ์ของวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้